ถ้าโลกใบนี้มีประตูเวลาที่พาเราไปสู่อดีตหรืออนาคตได้จริงล่ะ คุณจะใช้มันทำอะไร กลับไปแก้ความผิดพลาดในชีวิต หรือเดินหน้าไปดูว่าอนาคตของตัวเองจะจบยังไง คำถามนี้ฟังดูเหมือนนิยาย แต่ในทางฟิสิกส์ การเดินทางข้ามเวลาไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันเสียทีเดียว นักฟิสิกส์อย่างอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เคยเสนอว่าเวลาไม่ได้ไหลตรงเหมือนแม่น้ำเส้นเดียว แต่เป็นเหมือนผืนผ้าแห่งอวกาศเวลาที่สามารถบิดงอได้ เมื่อมีแรงโน้มถ่วงมหาศาล เช่น รอบหลุมดำ หรือเมื่อเคลื่อนที่เร็วใกล้ความเร็วแสง เวลาจะช้าลงจริงๆ ในทางทฤษฎี ถ้ามนุษย์สร้างประตูที่สามารถบิดอวกาศและเวลาได้ เราก็อาจเดินทางไปยังอดีตหรืออนาคตได้ เหมือนการเปิดประตูบานหนึ่ง แต่ทุกการเดินทางย่อมมีราคา ลองจินตนาการ วันหนึ่ง มีคนค้นพบประตูแห่งกาลเวลา ซ่อนอยู่กลางทะเลทราย ใครก็ตามที่ก้าวผ่านจะสามารถเลือกได้ว่า จะไปข้างหน้าหรือย้อนกลับทันที ทันทีที่ข่าวนี้แพร่ไป โลกทั้งใบจะปั่นป่วน รัฐบาลทุกประเทศจะรีบเข้ายึดพื้นที่ องค์กรวิทยาศาสตร์พยายามควบคุมแต่พวกมหาเศรษฐีและนักการเมืองจะใช้มันเพื่อย้อนอดีตเปลี่ยนประวัติของตัวเอง ประวัติศาสตร์ที่เรารู้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เศรษฐกิจจะเปลี่ยนครั้งใหญ่ เพราะข้อมูลจากอนาคตจะกลายเป็นทรัพย์สินล้ำค่า บริษัทอาจรู้ราคาหุ้นล่วงหน้า รัฐบาลอาจเห็นภัยพิบัติก่อนเกิด นักลงทุนบางคนอาจร่ำรวยในพริบตา แต่ในอีกด้าน โลกอาจเข้าสู่สงครามเวลา ประเทศต่างๆ แข่งกันควบคุมประตูนั้น เพื่อกำหนดอดีตอนาคตตามใจ ใครคุมเวลาได้ คือผู้กุมอำนาจสูงสุดบนโลก และในชีวิตประจำวัน ผู้คนจะเริ่มตั้งคำถามว่า สิ่งที่ฉันจำได้ มันยังเป็นอดีตจริงๆไหม เพราะทุกครั้งที่ใครบางคนเดินข้ามเวลาไปเปลี่ยนบางอย่าง ความทรงจำของคนทั้งโลกอาจถูกเขียนใหม่ โดยที่ไม่มีใครรู้เลย ถ้ามีประตูเวลาจริงอ่ะ ใครจะมีสิทธิ์ใช้มัน นักวิทยาศาสตร์ รัฐบาล หรือใครก็ตามที่มีเงินมากพอจะซื้อมัน เราจะไว้ใจได้อย่างไร ว่าพวกเขาจะไม่กลับไปลบอดีตของเราเพื่อประโยชน์ของตัวเอง หรือแค่ก้าวพลาดเพียงครั้งเดียว โลกทั้งใบอาจเปลี่ยน เหมือนผีเสื้อกระพือปีกที่สร้างพายุได้ในอีกซีกโลกหนึ่ง นักฟิสิกส์เรียกสิ่งนี้ว่า Time Paradox หรือความขัดแย้งของเวลา เช่นถ้าคุณย้อนกลับไปป้องกันไม่ให้ตัวเองเกิดขึ้น แล้วใครกันที่เป็นคนเดินข้ามเวลาในตอนแรก นี่คือสิ่งที่ทำให้แนวคิดประตูเวลายังเป็นปริศนา เพราะมันขัดกับตรรกะของการดำรงอยู่ มนุษย์อาจต้องออกกฎหมายห้ามแก้ไขอดีต หรือจำกัดเขตเวลา หน่วยพิเศษอาจถูกตั้งขึ้น เพื่อคอยเฝ้าระวังการใช้เวลาอย่างผิดวิธี เหมือนกับตำรวจแห่งกาลเวลา และแน่นอน ธุรกิจสีเทาจะเกิดขึ้นตามมา ตลาดมืดของคนที่อยากกลับไปแก้ชีวิต หรือไปเอาทรัพย์สมบัติในอดีต จริยธรรม ศีลธรรม และความจริงจะกลายเป็นของที่ไม่มีใครแน่ใจอีกต่อไป เพราะอดีตอาจถูกเขียนใหม่ได้ทุกเมื่อ ประตูเวลาอาจเป็นสิ่งที่ลอดอาที่สุดในจักรวาล มันให้เราได้เห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็น สัมผัสสิ่งที่หายไป และเปลี่ยนสิ่งที่เราเสียใจ แต่มันก็อาจเป็นหายนะของมนุษย์เช่นกัน เพราะเมื่อใดที่เราสามารถควบคุมเวลาได้จริง เราก็อาจสูญเสียความหมายของชีวิตไปตลอดกาล บางทีอดีตควรเป็นอดีต และอนาคตควรยังไม่ถูกแตะต้อง เพราะสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีค่าอาจไม่ใช่รู้ว่าเราจะไปไหน แต่คือการใช้เวลาที่มีอยู่ตอนนี้ให้ดีที่สุด ก่อนที่เวลาจะไม่เหลือให้เราอีกเลย